เอ้ย เดี๋ยวบอกนะ เข้า scatter ว่ะทุกคน เอาว่ะ
Excellent.
ตอนเข้ายังไม่เข้ายังไม่จบ scatter 4ตัว เอาดีครับ กลับมาแล้วนะครับผมพี่แม็ก
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงนะครับ เด็กๆห้ามทำตามเด็ดขาดนะฮะ
ตื้อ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  โอเค วันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะน้องๆเด็กๆก็อย่ามาดูนะครับคลิปพี่แม็กเฉพาะผู้ใหญ่เท่านั้นนะแล้วก็ยังไงก็วันนี้ก็อยู่กับพี่แม็ก007ซ่าเหมือนเดิมคนดีคนนี้นี่เองนะทุกคนโอเค ก็วันนี้เราก็กลับมากับราชนีเงินค่าหัวนะทุกคน คือ เกมนี้นี่พี่แม็กเคยแตกหนักไปแล้วนะเป็นหนึ่งในเกมที่เคยแตกหนักนะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเว็บไซต์ UFA1819 เหมือนเดิมนะโอเควันนี้เราก็มีประมาณ500นะทุกคนก็ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ ก็จะไม่คิดอะไรมากนะเกมนี้เราแบบคุ้นเคยกันดีนะทุกคน สำหรับ ราชินีเงินค่าหัวนะ
Nice.
เออ เฮ้ยสเก็ตไหมรอบนี้ มาเถอะหลายรอบแล้ว หลายแล้วมา ยังวะ นี่ลุ้น นี่ลุ้นอยู่นั่นแหละ
Nice.
เออแผนที่
Yes.
ไป ยังไงต่อคิว
Wow.
เออคิวอีก
Come on.
เฮ้ย มันล่วงช้าอย่างนั้นเหรอลูก มาดิครับ ยังวะ เออ
Nice.
เอ๊ เอ้ย อย่าบอกนะ เข้า scatter ว่ะทุกคน เอาว่ะ ก่อนเข้ายังไม่เข้ายังไม่จบ scatter 4 ตัว เอาดีครับ กลับมาแล้วนะครับผมพี่แม็ก ไป อันกลางทุกคน scatter 4 ตัวว่ะ เออพายไปก่อนหนึ่งดอก ตรุมตุ่มมง เฮ้ย สวยแตกหนักไปแล้วอ่ะทุกคน ทุน500นะทุกคนจำได้เปล่า แตกมา600เลยนะนี่ขึ้นมา900แล้วทุกคนรางวัล mega ผมยาวนานยังเหลือหมุนอีกตั้ง11 ครั้งนะทุกคนเอาดี super mega ว่ะเฮ้ย super mega เลยว่ะ ไป อีก10 ครั้ง อีก10 ครั้งยังไงซะยังไงสิ ยังไงสิซะ เออแผนที่ อะไรเนี่ยหล่นมาช้าๆหล่นมาช้าๆไม่ได้ นี่ให้ลุ้นให้ลุ้น วาย สวยต่อเนื่องคูณ6นะทุกคน สูงสุดคูณ20นะ ไปไม่ถึงนะ ไปอยู่ตรงคูณ9นะ6 ครั้งสุดท้าย เออ มาอีกแล้ว โอ้ยไม่ใช่แล้ว ชอบมาให้ลุ้นข้างในนะ มันจะขึ้นพันแล้วว่ะทุกคน ก็ถือว่า ได้อยู่นะ เดี๋ยวดูกัน หมุนครั้งสุดท้ายแล้ว โอเค เอาว่ะตอนแรกนึกว่าจะแย่แล้วทุกคน กลับมาบวกอีก700นะ ก็ จาก500ขึ้นมา1,100ที่แม็กว่าพี่แม็กคงจะหยุดแล้วว่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะทุกคน วันนี้น้องนักล่าหัวเขาไม่ได้รางวัลใหญ่พี่แม็กนะ ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันนะยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วกันนะทุกคน ใช้ชีวิตแบบระมัดระวังนะไว้เจอกันนะบ๊ายบาย